สวัสดีครับ พบพ้อกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านครับ มื้อนี้เป็นเมนูภาคกลางเนี่ยพี่น้อง ผัดผงกะหรี่กุ้งสดครับพี่น้องเอ้ยหอมผงกะหรี่ครับ หอมเครื่องหอมผัก กุ้งเด้งๆครับพี่น้องเอาไปเบิ่งวัตถุดิบกับเครื่องปรุงกันครับแล้วก็ไปลุยกันเลยพี่น้องเอ้ยวัตถุดิบกับเครื่องปรุงเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง กุ้งขาวยี่สิบตัวครับแกะผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้วเอาหัวออกพร้อมครับพี่น้องไข่ไก่สี่ฟองครับนมจืดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรพริกเผาสามช้อนโต๊ะครับผงกะหรี่อย่างดีเลยพี่น้องสองช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะพริกไทยหนึ่งช้อนชาครับผงนัวหนึ่งช้อนชาน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนี่กระเทียมสับครับเอาไว้จะผัดกุ้งเลยพี่น้องต้นหอมซอยขึ้นช่ายซอยหอมหัวใหญ่พริกแดงจินดาพริกเขียวจินดาซอยครับไว้ตกแต่งไว้เพิ่มความเผ็ดจักหน่อยพี่น้องเอาไปลุยกันเลยครับหลังจากเบิ่งวัตถุดิบเบิ่งเครื่องปรุงเขาเรียบร้อยแล้วเขามาผสมผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันดีก่อนไปผัดพี่น้องเพื่อความสะดวกเนาะเริ่มต้นด้วยนมจืดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับลงไปพริกเผานี่ครับพริกเผาสามช้อนโต๊ะเลยพี่น้องมีน้ำมันพริกเผาน้ำแห่งดีแล้วพี่น้องเลยยังก็สิมันสีสันสวยงามน่ารับประทานครับน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะครับเอาลงพร้อมกันตีทีเดียวเลยพี่น้องตีให้เข้าเครื่องดีพริกไทยป่นครับหนึ่งช้อนชาผงนัวหนึ่งช้อนชาครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนี่เลยครับสำคัญเลยผงกะหรี่ย่างดีเลยพี่น้องสองช้อนโต๊ะปิดท้ายด้วยไข่ไก่ครับมื้อนี้ใส่สี่ฟองไปเลยพี่น้องอุ้ยเอาตีให้เข้าเครื่องดีให้ละลายเข้ากันเบิดเด้อพี่น้องไป เอาครับขอเวลาตีเครื่องแป๊บหนึ่งพี่น้อง ตัดภาพไปตอนผัดเลยนะพี่น้องไป พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมแล้วกระทะฮ้อนแล้วครับ น้ำมันพืชลงไปนิดนึงครับ นี่ กระทะดีไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ กระเทียมสับครับเอาลงไปเจียวให้หอมพี่น้องเอ้ย เจียวกระเทียมก่อน คันผสมเครื่องแล้วนี่ขาวเดียวแล้วพี่น้องกับข้าวเฮา เอาครับ กุ้งขาวยี่สิบตัวครับลงไป โอ้ย ผัดให้กุ้งเกือบสุกดีนะพี่น้องเอาจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ อย่าเฝ้าให้มันสุก เลยเพราะว่าต้องใส่เครื่องเข้าไปอีกครับ เอาผัดกุ้งให้ใกล้สุกก่อน เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ใกล้สีสุกแล้ว โอ้ยหอมกระเทียมเจียวครับ เอาแบบข้นๆเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่ครับ เครื่องที่เขาผสมไว้ตอนต้น ตีมาเข้ากันดีแล้วครับเอา เทลงไปเลย เห็นเบิดถ้วยเลยครับ โอ้ยหอมผงกะหรี่เราพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาผัดให้เข้ากันดีพี่น้อง ไข่เขาก็สิจับโตกันเร็วขนาด เอาแบบข้นๆเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าใส่ไข่สี่ฟองครับรับรองข้นแท้มื้อนี้ กระทะก็ฮ้อนดีครับ อุ้ยหอมแล้วหอมแล้ว ให้ไวเลยคั่วให้ไวเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ ระวังไหม้หม้อนะต้องรีบคนนะพี่น้องนะ โอ้ยข้นๆเลยครับข้นๆเลย อ่ะ เริ่มจับโตกันแล้วพี่น้องไข่เริ่มข้นแล้วครับ ใส่ผักเขาลงไปเลย ขึ้นช่ายกับต้นหอมครับลงไป พร้อมกันเลยครับ หอมหัวใหญ่ครับพริกครับลงไป เอาผัดให้เข้ากันดีครับ โอ้ย จวดจาดว่าพี่น้องเอ้ย ข้นดีขนาดครับ เอาผักเริ่มยอบแล้ว ผักเริ่มยอบแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยพี่น้องเอาแค่ความร้อนในกระทะก็พอแล้ว ปิดไฟ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผัดผงกะหรี่กุ้งสดครับเอา ลงจานลงถาดไปเลยพี่น้อง ขออนุญาตงวมเบือบเด้อ งวมเบือบ โอ้ยหอมผงกะหรี่ครับครับ เอาพี่น้องขออนุญาตจัดจานข้าวหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผัดผงกะหรี่กุ้งสดแซ่บๆกับครัวบ้านเฮากับข้าวไทบ้านครับพี่น้องจวด